สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำการซื้อเชื่อสินค้านะคะ และบริการค่ะ จะมีการ ซื้อเชื่อสินค้า รวมกับใบซื้อบริการ กับ vendor เจ้าเดียวนะคะ เราจะมาที่ซื้อเชื่อค่ะ เพิ่มเอกสารนะคะ ในรายการแจ้งว่าวันที่ 10 มกรานะคะ เราจ้างบริษัท Indigram Micro Thailand นะคะ ให้ติดตั้งซอฟต์แวร์มูลค่า 25,000 บาท พร้อมซื้อสินค้าเพิ่ม 1 ตัวนะคะ เป็น power supply ตัวละ 3,000 บาท โดยชำระ เป็นเงินเชื่อนะคะ เราจะมาทำการย้อนวันที่ก่อนนะคะ เป็นวันที่ 10 ค่ะ ผู้จำหน่ายนะคะ เป็นบริษัท Indigram นะคะ แวตแยกออกนะคะ เราจะทำการเลือกสินค้านะคะ จะเป็นการติดตั้งซอฟต์แวร์นะคะ ซึ่ง ในนี้จะยังไม่มี ค่าบริการจะยังไม่มีนะคะ ให้กดเพิ่มค่ะ เป็นเพิ่มบริการค่ะ รหัสบริการจะเป็น Service นะคะ 03 ค่ะ เป็นบริการ ติดตั้งซอฟต์แวร์นะคะ หน่วยนับเป็นครั้งนะคะ เราจะเป็นสำหรับซื้ออย่างเดียวนะคะ ต้นทุนค่าแรงก็คือ 25,000 บาท กดบันทึกค่ะ โอเค ให้กดเลือกนะคะ แล้วก็จะมีซื้อ power supply เพิ่มอีก1ตัวนะคะ จะเป็นตัวนี้ 1 ชิ้นในราคา 3,000 บาทนะคะ ในเมื่อเราเป็น สั่งซื้อสินค้าและบริการนะคะ ค่าบริการนะคะ เราจะทำการหักหน้าที่จ่ายนะคะ เราจะมาเลือกประเภทหักหน้าที่จ่ายด้านล่างนี้นะคะ โดยการเป็น ระบุเป็นมาตรา3เตนะคะ ระบุ เป็นภาษีเงินได้คือค่าบริการค่ะ หักหน้าที่จ่าย 3% ค่ะ เท่านี้นะคะเราก็จะได้รายการครบแล้วนะคะ ก็จะเป็น ค่าบริการ 25,000 บาทนะคะ มีหักหน้าที่จ่าย 750 บาทนะคะ และมีการสั่งซื้อสินค้า 1 รายการคือ power supply ค่ะ ราคา 3,000 บาทนะคะ ยอดรวมทั้งหมดนะคะ จะเป็นรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว 29,210 บาทค่ะ ให้กดบันทึกได้เลยค่ะ เราจะสามารถดูรายการโดยสั่งพิมพ์รายการออกมาดูได้นะคะ หรือเราจะเข้ามาดูในหน้านี้นะคะ จะเข้ามาดูเป็น voucher นะคะ นี่เราจะเห็นนะคะ เป็นเลขที่บันทึก JVB นะคะ 6801-001 ค่ะ มีการสั่งซื้อสินค้านะคะ ค่าบริการติดตั้งนะคะ 25,000 ซื้อสินค้า 3,000 นะคะ ภาษีซื้อ 1,960 บาท ราคาเจ้าหนี้นะคะ อันนี้จะอยู่ในสมุดรายวันค่ะ